สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lalaluné นะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาพูดถึงอัปเดตใหม่กันเนาะ ก็อย่างแรกเลยเนาะ ทุกคนคงรู้เกี่ยวกับการอัปเดตอย่างแรกแล้วเนาะ คือทุกครั้งที่อัปเดตจะต้องมาพร้อมกับแผนที่ใหม่อยู่แล้วถูกไหมเนาะ ก็คราวนี้จะเป็นคราวของแผนที่ Jumping Board เนาะ ซึ่งแผนที่เนี้ยส่วนตัวเลยผมคิดว่ามันน่าเล่นมาก โดยมีทั้งหมด เอ่อ แปดแถวด้วยกันเนาะ น่าจะแปดแหละ ถ้าผมนับไม่ผิดเนาะ น่าจะแปด แล้วก็มีสเก็ตบอร์ดอยู่ตรงกลางเนาะ ซึ่งสเก็ตบอร์ดเนี่ยจะมีสามประเภทด้วยกัน มี jump board ธรรมดา มี jump board จรวด และมี jump board ทาสีเนาะ เดี๋ยวเราไปดูความแตกต่างของแต่ละอย่างกันเลยดีกว่า เริ่มจาก jump board ธรรมดาเนาะ jump board ธรรมดาเนี่ยครับ พอเรามาถึงพื้นที่ตรงนี้นะครับ มันจะสามารถเลือกย้ายไปยังพื้นที่เฉพาะ เฉพาะนะครับ เฉพาะในแถวตรงกลางเท่านั้นเนาะ ก็คือเราจะย้ายออกไปกรอบนอกไม่ได้ ว้ายโดนขัง <laughs> ต่อไปเป็น jetpack เอ้ยไม่ใช่ jetpack กันว่า jump board จรวดเนาะ เป็น jump board ก็คล้ายๆกับ jump board ธรรมดาเนาะ แต่คราวนี้เราจะสามารถเลือกย้ายไปไหนก็ได้ และอันสุดท้ายเนาะเป็น jump board ที่แข็งแกร่งที่สุดที่สุดของ และอันสุดท้ายเนาะเป็น jump board ที่แข็งแกร่งที่สุดของเราเลยก็คือ jump board ทาสีเนาะ หรือจะเรียก jump board paint ก็ได้แล้วแต่เนาะ ก็ jump board เนี้ยก็คือ jetpack เอ้ยไม่ใช่ jetpack อีกแล้ว ก็คือ jump board จรวดนั่นแหละ คล้ายๆกันแต่ว่าเว้ย มันจะเพิ่มการสร้าง landmark และการทาสีเข้าไปด้วย อื้อดูมันคือแบบโอเคเลย แต่อันนี้ผมยังไม่แน่ใจเนาะว่าอันนี้มันจะกันได้หรือเปล่า ไอ้พวกกันพงกัน paint อะไรพวกนี้ เออ อันนี้ก็น่ากลัวอยู่เนาะ เวลาเลือกย้ายไปแล้วเขากัน paint เราเงี้ย ไม่แน่อาจจะย้ายไม่ได้ก็ได้เนาะ แล้วที่สำคัญเลยแผนที่เนี้ยหลุมดำก็ไม่ได้ กับดักสปริงก็วางไม่ได้ แล้วก็จำกัดเคลื่อนย้ายไม่ได้ ไม่มีจำกัดเคลื่อนย้ายด้วย เออ มันดีมากจริงๆ คือปกติเวลาจะเล่นแบบไม่มีจำกัดเคลื่อนย้ายเงี้ย เราก็ต้องไปแชมเปี้ยนลีกใช่ป่ะ อ่า อันนี้ไม่ต้องละ คือดีมากไปเลยเนาะ อ๋อ เรามาพูดถึงกติกาเพิ่มเติมกันหน่อยดีกว่าครับ คือการทอยเนี่ยทุกคนคงสงสัยเนาะว่าเราจะไปตรงแถวตรงกลางได้ยังไงเนาะ คือตรงกลางเนี่ยเราต้องใช้ไอ้แผนที่พื้นที่พิเศษตรงสี่แถวที่มีอยู่เนาะ แต่ละแถวจะมีหนึ่งอันเนาะไอ้พื้นที่สีชมพูชมพูเนี่ยเห็นไหม เออ พอเราใช้ปุ๊บ มันก็จะกระโดดไปแผนที่แถวตรงกลางได้ ซึ่งแถวตรงกลางเนี่ย พื้นที่ต่างๆมันก็จะไม่เหมือนพื้นที่ข้างนอกหรอกนะ เพราะว่าค่าผ่านทางเว้ยมันแพงขึ้นสามเท่าเลย อย่างกับไอดอลเลน่าเนี่ยเนาะ อืม แล้วก็มีการโจมตีแบบใหม่ด้วย คือแผนที่นี้ผมแนะนำเลยว่าให้พกแม่เหล็กไปด้วยเว้ย คือมันจะเป็นการโจมตีแบบใหม่ในรูปแบบตัวทีเลยเว้ยในแผนที่ตรงกลางอะ ทุกคนเห็นไหม คือแบบมันทรงพลังมากอะ <laughs> ก็เนาะ น่าจะจบกันแล้วแหละสำหรับการอธิบายแผนที่ใหม่เนาะ ต่อไปก็คงเป็นเรื่องอื่นไม่ได้เนาะ เรื่องต่อไปก็คือตัวละครประจำเดือนใหม่ของเรานั่นเองเนาะ ก็คือน้องเอวาเนาะ คือปัจจุบันเนี่ยผมอุตส่าห์รอวันที่ยี่สิบแปด ตอนนี้เป็นวันที่ยี่สิบแปดเวลาหกโมงเย็นเนาะ ผมอุตส่าห์รอเว้ย รอไอ้เนี่ย ไอ้วิดีโอพรีวิวเพื่อที่จะรู้ skill เนาะ เพื่อที่จะเอามาอธิบายในนี้ก่อน ปรากฏว่าอะไรรู้ไหม มันเลื่อนเป็นวันที่ยี่สิบเก้า แล้วคือวันที่ยี่สิบเก้าผมก็ไม่ค่อยว่างแล้วไง อืม ก็เลยตัดสินใจ เออ ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ ที่ผมไม่สามารถรู้ skill ได้เนาะ แต่รออีกนิดนึงเนาะ สี่โมงเย็นของวันพรุ่งนี้ก็มาแล้ว วันพรุ่งนี้หมายถึงวันที่ยี่สิบเก้านะ ผมไม่แน่ใจว่าผมจะ drop คลิปวันไหนเหมือนกันเนาะ ก็ เออ เอาเป็นว่ามาวันที่ยี่สิบเก้า สี่โมงเย็น หมายถึงคลิปวิดีโอนะ สำหรับตัวละครมาที่หลังอัปเดตเนาะ ก็สำหรับคอนเซปต์ตัวละครเนาะ ก็มาใน Android ในธีมแบบธีมหุ่นยนต์อะไรแบบนี้เนาะ หุ่นยนต์ตำรวจก็ fierce พอสมควรเนาะ แล้วที่สำคัญเลยคือในไอเนี่ยประกาศของน้องอะมา มันจะมีโดรนนี่นี่หลุดมาด้วย ผมคิดว่าไอ้โดรนตัวเนี้ยมันต้องเกี่ยวข้องอะไรกับ skill แน่เลย <laughs> ก็พูดถึงการ์ดประจำเดือนที่เราต้องใช้ทุนจำนวนมากหาไปแล้วเนาะ เรามาพูดถึงของฟรีกันดีกว่าไหม เออ ของฟรี ต่อไปก็เป็น อาเทนาชุดว่ายน้ำเนาะ อันนี้หลายคนอาจจะสับสนเนาะ เพราะว่าเซิร์ฟไทยมันมีอาเทนาเนาะ ก็คืออาเทนาเซิร์ฟเนี่ยก็คือมิเนอร์วาเซิร์ฟไทยใช่ไหม ดังนั้นอาเทนาชุดว่ายน้ำก็คือมิเนอร์วาชุดว่ายน้ำของเซิร์ฟไทยเนาะ ก็นั่นแหละ ทุกคนคงถามเนาะว่าแบบเป็นการ์ดยังไง การ์ดตัวนี้จะคล้ายๆกับไอดอลเลน่าเลยเนาะ ก็คือจะมาเป็นร่างจินเลย ไม่มีร่างอื่นๆ นั่นแหละ มันมาแบบนั้นอีกแล้ว <laughs> ร่างจินก็คือร่างอีโวนะ ผมติดเกาหลีมากเลย <laughs> แล้วก็ไม่ได้แจกตัวนั้นตัวเดียวเนาะ มันแจกจี้แฮงเทมด้วย จี้ full set เลย ก็ไปลุ้นกันหลังอัปเดตเนาะว่าเขาจะแจกอะไรบ้าง ซึ่งผมคิดว่ามันต้องปัง ปังแล้ววะ ไม่รู้ แล้วก็ต่อไปเนาะ เป็นกิจกรรม ถ้าพูดถึงของแจกแล้ว เราคงจะไม่พูดถึงเพชรไม่ได้เนาะ ก็สำหรับอัปเดตนี้เราก็จะได้รับเพชรแจกมาทั้งหมด สามพัน เพชร และนั่นยังไม่พอครับผม เพราะเรามีกิจกรรม Payback นั่นก็คือใช้เพชร สามพัน ให้หมดเนี่ย แล้วคุณก็จะได้ สามพัน เพชรคืน เออ โอเคเนาะ ก็หมดกันไปแล้วนะครับสำหรับของแจก ต่อไปเราจะไปพูดถึงฟีเจอร์อื่นๆกันเนาะ ก็คือ Stage Mode ของเรานั่นเอง ซึ่งอัปเดตครั้งล่าสุดเนาะ ก็ได้มีการเพิ่ม Stage Mode เข้ามา ซึ่งผมคิดว่ามันสนุกมากเลย สำหรับผมคนเดียวหรือเปล่าวะ อันนี้ไม่รู้เนาะ ก็ Stage Mode หลายหลายคนคงเล่นจบ chapter สิบไปแล้วเนาะ ผมก็จบไปแล้ว <laughs> ก็ได้มีการเพิ่มมาสอง chapter เนาะ เป็น chapter สิบเอ็ด และ chapter สิบสอง chapter สิบเอ็ด จะเป็น Bob Sling เนาะ ไอแผนที่เลื่อนหิมะ แล้วก็ chapter สิบสอง จะเป็นแผนที่แท็กซี่เลเซอร์เนาะ ไอแท็กซี่ แท็กซี่สุดซิ่งนั่นแหละ เออ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ Stage Mode เดี๋ยวเราไปดู ก็ทุกคนคงรู้เกี่ยวกับโหมดเที่ยวรอบโลกอยู่แล้วเนาะ โหมดเที่ยวรอบโลกครั้งนี้ อัปเดตครั้งนี้โหมดเที่ยวรอบโลกของเราก็จะเปลี่ยนไปด้วยเช่นกันเนาะ จากเดิมเขาจะแจกเป็นทองเนาะ แต่ละพื้นที่แต่ละพื้นที่แล้วก็เที่ยวจบก็จะได้พวกอัญมณีอะไรพวกนี้เนาะ ก็หลายคนคงเห็นด้วยแหละว่าอัปเดตครั้งนี้แม่งแจกเพชรแบบน้อยมาก ทุกคนเตรียมเผาเน็ตมาเบิ้ลกันแล้วใช่ไหม ใจเย็นๆกันก่อนครับ เพราะว่าอันนี้เนาะเขาปรับโหมดเที่ยวรอบโลกใหม่เว้ย คือเที่ยวทุกเมืองปกติเราจะได้หินเพชรเนาะ แต่เมื่อเราเที่ยวห้าเมืองหรือว่าหนึ่งทวีปเราก็จะได้เพชร แต่เมื่อเราเที่ยวครบทุกทวีปเนาะ หรือว่าทุกพื้นที่ในแผนที่ไอ้ในรังไอ้เที่ยวรอบโลกหมดเที่ยวรอบโลกนั่นแหละ เราก็จะได้ตั๋ววิจัยเพชรคูณสองมาเนาะ เออ หาเพชรง่ายขึ้นไปอีกเนาะ ถือว่าปังมากเลยสำหรับโหมดเที่ยวรอบโลกผมคิดว่าเป็นโหมดหนึ่งที่น่าเบื่อมาก แต่ว่าการที่เอาทองออกไปผมไม่แน่ใจว่าผมจะขาดจนทองหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องต่อไปกันเลยดีกว่า ก็ธรรมเนียมตามปกติของการเปิดตัวแผนที่ใหม่เนาะ ก็จะมีภารกิจบิงโกและภารกิจพิเศษมาให้ทำกันด้วยเนาะ ก็อย่าลืมอย่าพลาดไปทำกันล่ะ และต่อกันด้วยการปรับปรุงเมนูคลังของฉันเนาะ ก็จะมีการเพิ่มคลาสให้เลือกอย่างคลาส อีโว คลาสที่ถูกปลุกอะไรเงี้ย คือเราสามารถเลือกหาตัวละครได้ง่ายขึ้นอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ช่วยให้ขายขยายคลังได้ง่ายขึ้นด้วยแบบ พอเราจะขยายคลังทีมก็จะขยายขยายเพิ่มได้ทีละสิบใช่ไหม เราก็กดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหม แต่ครั้งนี้เว้ยพอเราอัปเดตแล้วมันสามารถเลือกได้ทีเดียวเลย สมมุติเราจะขยายจากหกร้อยไปเป็นแปดร้อยเงี้ย ถ้าเป็นแบบเก่าเราก็ต้องกดทีละสิบทีละสิบทีละสิบประมาณยี่สิบครั้งใช่ไหม แต่ว่าครั้งนี้เว้ยเราสามารถเลือกแบบจากหกร้อยไปแปดร้อยได้ทีเดียวแล้วจ่ายทีเดียวเลย ซึ่งตรงเนี้ยมันควรแก้มานานแล้วเว้ย มันดีมากจริงๆ ก็สำหรับอัปเดตใหม่ก็มีประมาณนี้เนาะครับ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่เนาะ เพราะว่ามันก็ยังไม่ใช่อัปเดตใหญ่เว้ย เรารออัปเดตใหญ่ช่วงเทศกาลชูช็อกเนาะ ไอ้เทศกาลนี้เนี่ยของเกาหลีอะ ที่มันจะครบรอบด้วย เออ ครบรอบผมลุ้นแอบลุ้นให้ collaboration กับไอ้พวกวงเกิร์ลกรุ๊ปอะไรแบบเนี้ย อืม คือไม่ได้มีมานานแล้วเนาะ ตั้งแต่ยุควันวัน ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ซึ่งมันนานมากแล้ว ลุ้นกันไปลุ้นกันในอัปเดต เอ่อ อัปเดตหน้าเนาะ ก็สำหรับอัปเดตนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์สักทีเถอะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาว่างในการทำคลิปเลยต้องขอโทษด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย